หรือว่าจะไปสยามสแควร์ นั่งตากแอร์กันให้ชุ่มปอด และพร่ำพรอดกันให้ชุ่มช่ำจะกินน้ำจนหน้าดำจะเผยน้ำคำให้เธอหน้าแดง เลยว่าจะพาเธอไปเดอะมอลล์ แล้วไปต่อกันที่เซ็นทรัล ไปเอ็มโพเรียมก็ไปกันแค่มีเธอกับฉันก็พอ แต่ไม่ไปพันทิป แต่ไม่ไปพันทิปแน่นอน อย่าไปเลยนะขอวอนคราวก่อนก็เคยพูดคุย ว่าจะไม่ไปพันทิป จะไม่ไปพันทิปแน่เลย ไม่อยากเจอคนที่เคยหักอกกันเปิดร้าน อยู่ที่พันทิป เลยว่าจะพาเธอไปเดอะมอลล์ แล้วไปต่อกันที่เซ็นทรัล ไปเอ็มโพเรียมก็ไปกันแค่มีเธอกับฉันก็พอ แต่ไม่ไปพันทิป แต่ไม่ไปพันทิปแน่นอน อย่าไปเลยนะขอวอนคราวก่อนก็เคยพูดคุย ว่าจะไม่ไปพันทิปว่าจะไม่ไปพันทิปแน่เลย ไม่อยากเจอคนที่เคยหักอกกันเปิดร้าน อยู่ที่พันทิป จะไม่ไปพัน แน่นอน อย่าไปเลยนะขอวอนคราวก่อนก็เคยพูดคุย ว่าจะไม่ไปพันทิปว่าจะไม่ไปพันทิปแน่เลย ไม่อยากเจอคนที่เคยหักอกกันเปิดร้าน อยู่ที่พันทิป ดูเวลาทำไมเร็วจัง ไม่เหมือนดังที่ตอนรอคอย ยืนคนเดียวคนเด ยวใจลอยคอยรักอยู่ เธอไม่มา ไม่มาสักที ตอนที่เธอกำลังจะไป ในหัวใจมันเริ่มเรรวน มองตาเธอที่ไรใจป่วนวอนให้เธออยู่ อีกสัก5 นาที เดี๋ยวค่อยไป อยู่ก่อนได้ไหม อีกสักแป๊บหนึ่งให้หายคิดถึงก่อน อยู่ก่อนได้ไหม อยู่ให้ชื่นใจ โปรดเธอขอวอน บอกคำว่ารัก ผู้ที่ได้ยิน บอกว่าแน่นอน จะไม่เปลี่ยนไปรักใคร ทำงานตัวเป็นเกลียว เธอคนเดียวคนเดียวคือเธอ ทำแต่งานไม่ค่อยได้เจอก็อยู่น้อยอยู่หน่อย อีกสัก5 นาที เดี๋ยวค่อยไป อยู่ก่อนได้ไหม อีกสักแป๊บหนึ่งให้หายคิดถึงก่อน อยู่ก่อนได้ไหม อยู่ให้ชื่นใจ โปรดเธอขอวอน บอกคำว่ารัก ผู้ที่ได้ยิน บอกว่าแน่นอน จะไม่เปลี่ยนไปรักใคร วอนให้เธอโปรดจงเห็นใจกันบ้าง นั่งนั่งก่อนนั่งสัก5 นาที ไม่เจอ2 วันเหมือนนานเป็นปีโปรดเธอคนดี อยู่ก่อนได้ไหม อีกสักแป๊บหนึ่งให้หายคิด ก่อน อยู่ก่อน อยู่ให้ชื่นใจ วอน บอกคำว่ารัก ผู้ที่ได้ยิน บอกว่าแน่นอน อยู่ก่อนได้ไหม อีกสักแป๊บหนึ่ง บอก ว่ารัก ผู้ที่ได้ยินบอกว่าแน่นอนจะไม่เปลี่ยนไป รักใคร
My name is Brian. I come from Cali. My name is Brian. Elephant is KFC. This year, just young, 35 baht, จิงกันจะเลยเย็นชื่นใจ To my heart. KFC.
ฮุนไดดีล So Good ที่สุดแห่งดีล feel เกาหลี ข้อเสนอมอเตอร์เอ็กซ์โปเริ่มแล้ว ผ่อนเริ่มต้น 5,024 บาท รับส่วนลดเพิ่ม 20,000 บาท ที่บูธและโชว์รูมฮุนไดทั่วประเทศ วันนี้ถึง 10 ธันวาคมนี้ ตามเงื่อนไขบริษัท
และแล้วก็มาถึงวัน วันที่เธอต้องไป ใจ ปวดร้าว แทบแตกสลาย ก็รู้ยังรักเธออยู่ แต่ไม่รู้จะห้ามยังไง ต้องปล่อยไปเพราะใจ สุดจะรั้ง เป็นฉัน จริง ที่เธอ หัวใจเจ็บปวดแค่ไหนไม่มีใครรู้ต้องเก็บไว้อยู่ลึกข้างใน อีกนานไหม อีกเมื่อไรถึงจะลืมเธอ จะผ่านคืนนี้ยังไงข้างกายไม่มีเธออยู่ อยากบอกคงต้องตายถ้าขาดเธอ อยากกอดเธอไว้นานๆอีกสักครั้งก่อนจะจาก มันทรมานแทบจะขาดใจ
ฉันหน่อยได้ไหม
ก่อนที่เธอจะจากไป
ก่อนที่ ใจ ฉันจะสิ้นสุด
วันนี้ เคยรักฉันบ้างไหมครั้งสุดท้าย คืนวันและโคตรร้ายจะมาถึง บอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าทำไมต้องหลอกฉัน ถ้าไม่รักก็บอกกันตั้งแต่วันนั้น อย่าฝันจะได้หัวใจ คืนนี้ยังไงข้างกาย อยู่ อยากบอกให้รู้ฉันคงต้องตายแต่ อยากกอดเธอไว้นานๆอีกสักครั้งก่อนจะจาก มันทรมาน
ขอบคุณนะครับคุณผู้ชมขอบคุณนะครับที่ทักทาย นะครับ อันนี้จะเป็นโลโก้ใหม่
ก่อนที่เธอ
ของเรา
จากไป ก่อนที่โลก
ที่จะใช้ใหม่เพราะว่า เมนูมันเยอะขึ้นครับเมนูมันไม่ได้มีแค่ผัดไทยแม่ทำหมี่กรอบทำอะไรมากมาย
อยากจะถามคำสุดท้ายก่อนคืนวันนั้นโหดร้ายจะมาถึง โอ้ย บอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าทำไมต้องหลอกฉันถ้าไม่รักก็บอกกันตั้งแต่วันนั้น อย่าฝันจะได้ใจ
Savez-vous que vous êtes belle, que je ne puis m'empêcher de vous aimer?
เราดินสอกันนะครับ
วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมหนอเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้วสองเรายังได้เจอเธอ ส่งยิ้มมา นั่งอยู่คน เลี้ยวมองที่หน้าต่าง หากมีก็คงจะสุขใจ เธอคงไม่รู้ว่าฉันเองยังไม่
ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะครับ
ใครหากเป็นเธอ ก็คงเข้าที เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดี
ต้องหารูปแม่ไว้
ส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ เธออาจ มีแฟนแล้วก็เป็น ยังสงสัย จะรู้ เธอ มีใจให้ เฝ้าแต่รอคอย เธอบอกรักมา สุด ที่ฉันได้เพียงแค่มอง เธอ ก็สุขสุดหัวใจ โอ้โอ้
เธออาจจะมีใคร
คนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ
คนนั้น
โอ้เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย ยังอยากจะรู้ หวังแค่เพียงเธอ มีใจให้สักหน่อย เฝ้าแต่รอคอยเพียงเธอบอกรักมา สุขใจยิ่งนัก ที่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอก็สุขสุดหัวใจ อู้ อู้ ก็สุขสุดหัวใจ Oh yeah.
พอไลฟ์สดแล้วก็ ทำโลโก้ครับ ได้ไหม
ซักผ้าไปคุยกับแรปเปอร์ดังไป รีดผ้าข้างๆเมนไอดอลเกาหลี ล้างจานกับตำนานเพลงร็อก ไม่ได้เพ้อนะ ก็ Spotify Premium เขามี Listening Party ที่ให้คุณทั้งแชท ทั้งเม้นต์กับศิลปินคนโปรดแบบ Real Time ในระหว่างฟังเพลงได้ ดีเกิน ใกล้ชิดกับศิลปินคนโปรดได้อีกกับ Listening Party จาก Spotify Premium มาลองใช้กันเลย
ลูกเสร็จเลยครับ
ถ้าเธอจะไปกับใคร หรือใครเข้ามาสู่ขอ ให้เธอนั้นรอ ก่อนได้ไหม ถ้าเธอจะไปกับเขา เพราะเพียงแค่เราห่างไกล ฉันคงทนไม่ไหว และจะไป หาเธอก็อยู่ที่นี่ไม่เคยมีใคร ถึงอยู่ไกลแต่ใจใกล้เธอ จะกลับไป พบเธอ ไม่ให้เธอจากไป ก็ฉันรักเธอ ฉันรักเธอได้ยินหรือเปล่า รักเธอมากกว่าเขาร้อยเท่าได้ไหม ก็ฉันรักเธอ ฉันรักเธอตะโกนดังๆให้เธอได้รู้สักบ้างจะได้ไม่คิด
เฮ้ย นอกใจ
นอกใจฉัน มีเธอคนเดียวในใจ ไม่เคยมีใครข้องแวะ ไม่มีข้อแม้ อะไรเลย จะคุยกับคนคุ้นเคย ก็กลัวเพื่อนเธอจะเห็น ลำบากยากเย็น
ขนาดนั้นยังทนไหว
ขนาดนั้นยังทนไหว ก็อยู่ที่นี่ไม่เคยมีใคร ถึงอยู่ไกลแต่ใจใกล้เธอ จะกลับไป พบเจอ ไม่ให้เธอจากไป ก็ฉันรักเธอ ฉันรักเธอได้ยินหรือเปล่า รักเธอมากกว่าเขาร้อยเท่าได้ไหม ก็ฉันรักเธอ ฉันรักเธอตะโกนดังๆให้เธอได้รู้สักบ้างจะได้ไม่คิด นอกใจฉัน
อันนี้คือ ตัวป้ายล่าร้านใหม่นะครับ
เธอได้ยินหรือเปล่า รักเธอมากกว่าเขาพันเท่าได้ไหม ก็ฉันรักเธอ ก็ฉันรักเธอตะโกนดังๆให้เธอได้รู้สักบ้างจะได้ไม่คิด นอกใจฉัน
แต่เอานะได้ปลาเนี่ย
เอาเลย
ไอ้ข้างหลังอะครับเนี่ย ครับเนี่ยอยู่ตรงกระเป๋าป้าครับเนี่ย อืม
ทำไมหนูทำหน้าตาอย่างนั้น อะไร
ตามเป็น
หมด
เอาเถอะ คืออันนี้คือ นี่เราก็จะได้หน้าร้านใหม่ เฮ้เฮ้เฮ้
แต่เราต้องเลือกสีแบบนี้
ทำเป็นโลโก้ให้หน่อย ถอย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  ทำโลโก้
อมดูหนึ่งอมตบได้สอง อมตบได้สาม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ฮุนไดดีล So Good ที่สุดแห่งดีล feel เกาหลี ข้อเสนอมอเตอร์เอ็กซ์โปเริ่มแล้ว ผ่อนเริ่มต้น 5,024 บาท รับส่วนลดเพิ่ม 20,000 บาท ที่บูธและโชว์รูมฮุนไดทั่วประเทศ วันนี้ถึง 10 ธันวาคมนี้ ตามเงื่อนไขบริษัท
แล้วก็โยนเข้าแชทสร้าง จากสเก็ตนะครับ เรามาลุ้นกันว่ามันจะได้ไหม
โลโก้ปะครับ
หากเพียงได้รู้ว่า
พอแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวไปลองไปส่งลูกแล้วนะครับ
เคยสน
เอาไว้ชมวันหน้ามันโหลดนาน สวัสดีครับ
จะทำ